โอ้ยได้กินเยอะ
ทุเรียนเชียงรายครับพี่น้องอยู่ติดบ้านลุงเด่นนี่เลยนี่
อืม
ออกกันเด้อ
ตัดเลยยายน้อย
อือ
ขอเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
พี่น้องมาดู อันนี้เป็นเขาบอกว่าเจ้าของเขาได้สันนิษฐานว่าจะเป็นพวงมณีครับพี่น้องใครมีความรู้เรื่องทุเรียนลองบอกมาหน่อยว่านี่มันเป็นพันธุ์อะไร
เหลืองได้เหรอ โทรไปถามเอาเบอร์โทรที่ไหนอะ
เนี่ยเบอร์โทรเนี่ยศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามสี่ไม่ได้ไม่ได้เอามือถือน้องรถมา เอามาแล้วเด้อสวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใส่รองเท้าดีๆกัน
เขาว่าทุเรียนที่เราจองไว้สุกแล้วนะ
หอม
ทุเรียนบ้านร่องหวายพี่น้องใกล้ๆบ้านลุงเด่น
ทุเรียนวัดยายน้อย
เอานะ ทุเรียนบ้านเจ๊น้อยได้ไหนอันไหนที่จองไว้ เก็บมาแล้วบ่
เด็ดจ้าให้ลูกให้อันฝ่ายก็ลุงเด่นไปเรียกเอาเลยหอมมาแต่กระไรเลย
อ่า อ่าไปเด้อ
นี่นี่นี่ห้อยเจ้าของไปกินแล้ว
โอ้
ชิมชิมเบิ้ง
ไหน ว้า
โอ้มีให้ชิมด้วยเหรอ
มีให้ชิมด้วย
เอ
ถูกใจ
อ
อันนักแหม่มไปเอ้าคือหอม
มาก
มันได้ดม
สุกคาต้นเลยอย่างเงี้ยเนาะแก่จัดเลยอย่างเงี้ยเนาะ
แกจัดเลย
พี่น้องเด้อ ชิมหลายปานนั้นเลยบ่
<laughs> ซื้อหลายแล้วล่ะ
<laughs> นึกว่าให้ชิมหน่อยเดียวให้ชิมพูนึงเลยบ่
เจ้าของยังคนมีหลายอยู่ว่าเป็นยัง
พูนพูนพูนอยู่อยู่อีกลูกหนึ่งเห็นไหมล่ะ
มาละโอ้ได้กินเยอะ
ทุเรียนเชียงรายครับพี่น้องอยู่ติดบ้านลุงเด่นนี่เลยนี่
อืม หวานเนาะ
นั่น
ขนาดมันมันหน่วยบ่ค่อยสมบูรณ์ไปได้ดิ
อร่อยไอเดม
หืม
มันสิหวานละมุนเลยล่ะ
อืม
ลูกพันธุ์อะไรเนี่ย
หวานทอง
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เอาให้ลุงเหลืองชิมหน่อย
ไปไปดูต้นมันก่อน
อืมอร่อยอ่ะ
เธอจะไปเธอจะเพิ่งกินหมดนะแต่ลูกไอ้ต้นใหม่มันเปลือกหนาหน่อยนะเมื่อกี้ดูเลยเนาะแต่ว่ารสชาติดีใช่ไหม
แต่แต่เล็ดเมล็ดมันนิดเดียว
เออ แล้วไปถามเขาเลยเขาขายโลเท่าไหร่ เธอซื้อไปบอกราคาเท่าทุเรียนเมืองนนท์นี้
ต้นไหนขายกิโลละร้อยห้า
เอา
บอกไปกัน
เบิกดูพี่น้องมาดูทุเรียน บ้านรองหวายเขา
ให้ให้เรียกว่า
ทุเรียนจะน้อย
ให้เรียกว่าหน่วยเดียวพอ
เอา
เอาขายหน่วยเดียวบ่
จอง
มันมีสี่หน่วยหนึ่งฝ่ายก็
จองสองหน่วยแล้ว
สมมติว่าฝ่ายเอาไปสองหน่วย มันก็เรียกแค่หน่วยเดียว
ฮะ
<laughs> มันสิมันมันสิคูแขว
เอาหน่อยยังไงวะยายน้อง
เออฝ่ายเอาหน่วยเด่นหน่วยใหญ่ก็ได้อะ
เออ ไปดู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 ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
สุกแล้วเหรอ
คิดว่า
เดี๋ยวจะเฝ้าตัดเด้อขอเบิ่งก่อนเด้อโอ้ลูกนี้เนาะ
มันกว้างมากเลย
เอาจิ้มตา
เสียงมันกว้างมากเลย
โอ้คักว่ะนี่ห้าโลนะมาพี่น้อง
ไม่ถึงไม่ถึงมันมันเบาแล้ว
ป๊ะป๊ะ
อืมน้ำ สุดยอด
มันเบาแล้ว
ทุเรียนบ้านหลองบ่ายเขาเด้อพี่น้อง ออกกันเด้อ
ตัดเลยยายน้อย
อื
ขอเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
อ
อุ้ยดังกวางแล้ว
ดังควงแล้วเฮ้ย
อันนี้เขาต้องมาจากมือหึ
เดี๋ยวเอามีดไปเฉาะดูถ้ามันนิ่มก็กินอ่า
กินเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูดูดูต้นอื่นก่อนนี่เดี๋ยวสามหน่วย
ต้นไหนที่มันร่วง
เจ้าของมันกินบ่หรือมันลวงนี่ หรือมันหายไปใส่บนนั่นเต็มอยู่
มันมันน้อยหน่อยมันหลวง
อืมมันพลัดของ
โอ้
เออน้อยหน่อยมันหน่อยมัน
มันเอง
อืม
สลัดทิ้งหมด
โอ้ยลูกนี้ก็พู พูสวยเนี่ย
มันหน่วยมันต้นหน่อยอยู่เนาะยายน้อยเนาะมันเลยพัดออกเนาะ
เออมันมันต้นหน่อย
ทุเรียนเวียงเชียงรุ้งแล้วเมื่อกี้น้องฝ้ายชิมรสชาติดีนะต้นนี้ยังเหลืออีกหลายนี่อันนี้พันพันอย่างเนาะ
หมอนทองขั้นตอนมันออกลาไหมอันนี้
อ๋อมันออกลา มันออกทีหลัง
อันนี้ก็สิอันนี้ก็สิบ่ผ่านแล้วเนาะยายน้อยเนาะ
เออคิดว่าบ่ล่วงแล้วล่ะเพราะว่า
เดี๋ยวดู
ดอกมันก็ออกมาเรื่อยๆนะลุงเด่นเนี่ย
นี่พี่น้อง
สมบูรณ์ไหม ต้นมันใหญ่เติบอยู่
ทุเรียนเวียงเชียงรุ้งปลูกได้จริงครับปลูกหลังบ้านเฉยๆนี่
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ก็ตัวนั้นอยู่
นู่นก็นู่นก็มีต้นนู้นเห็นไหมดก
แล้วอันอันอันการย่าวเนี่ยการย่าวสูงไป
ดูดกดู
อันอยู่หน้าบ้านสงสัยสิเป็นชะนี
โอ้ โอ้
ชะนี่บ่
อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ไอ้
กระดุมบ่
อัน
ไอ้ที่ไอ้ที่ออกดอกก็มีอยู่เนาะ
พวงมณีเขาว่าสิ
อ๋อพ่อมันนี่
อ๋อ
เออ หน่วยมัน
แต่ว่าอันบัดอยู่หน้าบ้านก็เป็นสีหอมๆแล้วว่ามีรักสุกอยู่ติ
บ่ดอก
หอมจนไหน
อันนั้นมันออกรุ่นเดียวกันกับนี่
อืม
เธอจะเพิ่งไปกินวันไหนพี่ชิมก่อน ไว้ก่อน
มันหวานหวานและละมุน
เออ
หวานละมุนแท้หวานละมุน
ไปไปไปชั่งดู
น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับทุเรียนภูเขาไฟเลยเนี่ย
พี่นะเดี๋ยวไปเราไปซื้อต้นมาปลูกปะ
ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ปลูกเลยนะ
ซื้อต้นมาแล้วแต่ยังไม่ปลูก ของนาลีมันได้จะได้นกเอี้ยงจะได้ห้องเนาะของนาลีเนาะ
ยายน้อยคะแล้วเท่าไหร่นี่
หัวกันไปน่ะบ่
เอา
นายก็บ่ได้ถามเบิ่งอยู่ตลาดตลอด
เอาฟังจากโลก ขายสักบาท
พี่น้องมาดูอันนี้เป็นเขาบอกว่าเจ้าของเขาได้สันนิษฐานว่าจะเป็นพวงมณีครับพี่น้องใครมีความรู้เรื่องทุเรียนลองบอกมาหน่อยว่านี่มันเป็นพันธุ์อะไร
เห็นเขาอัน
น่าจะเป็นพวงมณีจริงเนาะถ้าเป็นก้านยาวมันก็จะแหลมกว่านี้เนาะอันนี้มันกลมๆครับแต่ไม่ใช่หมอนทองอะนะ
เห็นเห็นเขาอันขายขายอยู่ในโทรศัพท์เขาว่าพวงมณี
ดกเลย พวงมณีเนาะนี่เนาะนี่พี่น้องบ้านทองหวายนี่เห็นหลังคาบ้านโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับใกล้สวนบ้านยายทันเลยอ่า <laughs> ไปเราเป็นยังไง อันนี้ก็จะมาขอแยกขอซื้อไอ้พวงมณีเขาอีก
จองไว้แล้วไม่เอาให้ไหม
อืม พี่น้องโอ้ยเนาะ เอาจอกไปหน่อยเด้อนี่แหละจอกหน่อยนี่เด้อ
ลองอะไรเยอะหน่อยเพราะว่า เพราะว่ามันสลัดลงหลายมีประสบการณ์แล้วมันก็ค่าเดียว
มีสัก สิบต้นนี่ก็ปีนึงได้ซ้ำว่าอันนี้วะเนี่ย
ว่าเยอะหน่อยเราเป็นเศรษฐีแล้วเนาะเศรษฐีสร้อย
ลุงเหล่ควรจะเป็นเศรษฐี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกเดี๋ยวให้เล่นเล่นมาชิม
ต้นมันใหญ่นี่ได้เงิน
ได้อีหลีแล้ว
อุ้ยแต่รสชาติดีดีเนาะ
อร่อย
รสชาติดีทุเรียนเวียงเชียงรุ้งรสชาติ
หวานแล้วก็กรอบหอม
อืมหวานนี่เวลามุนเนื้อไม่มีเสี้ยนเลย
แซ่บอยู่
เนี่ยแล้วมันจะมีภูไหมเธอดูดิลูกนี้
มีหนึ่งสองสาม
อืมสาม
นี่ได้หยุดปูน้อยๆสี่
สี่อืมเดี๋ยวลองเราลองแกะแล้วเราลองเก็บเปลือกไว้นะลองชั่งดูว่าเปลือกมีกี่กิโล
มันตั้งเพราะว่ามันออกรุ่นแรกอยู่เนาะมันต้องสักสองสามรุ่นเนาะมันจะสีบางลง
อ่า ปีหน้าปีหน้าก็หลายหลายก็เก่าเนี่ยปีหน้าก็เงินหลักหลายแสนแล้วหลายหมื่นแล้วเนี่ย
เขาว่าไอ้
แต่ว่า
อืม
เอาได้อยู่ได้เยอะหน่อย ปลูก
กันด้วยนะสี่ซ่าห้าร้อยเนาะ สิบหน่วยกับห้าพันน่ะ
ปลูกปลูกเพิ่มอีกเอาอันพวกไอ้บักหมี่นั่นออกโลด
อืม
กินดูแล้วล่ะบักหมี่กินตั้งน้อยๆคุณนะ
ตัดเอาอื่นติหมด
เออ
ขอบคุณหลายๆครับเด้อ
จ้า
ซื้อเขาละเขาให้ราคาพิเศษ ให้ลูกให้หลานไปชิมกิโลละร้อยห้าสิบบาท
ถ้าเป็นพี่น้องกัน
อ่า ก็เป็นญาติกับยายทวดนั่นแหละ สามสามโลสองอ่ะเขาคิดให้โลร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง ลูกนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบจริงมันจะสี่ร้อยแปดสิบ เขาก็ลดให้อีกสองขีด
ความจริงเขาก็สิเอิญมากินไม่ซื้อนะ
เขาเอิญมากินเอิญเอิญมาซิมบ่
อืม
โอ้แต่เราก็จองไว้เนาะก็อุดหนุนเขาหน่อยเขาก็ซื้อมาเขาลดน้ำมาเป็นปีนี่
ก็ให้ค่าค่าน้ำ
ค่าดูเลย โอ้เดี๋ยวจะ
โอ้ย
จองพวงมณีไว้อยู่เด้
พี่น้อยของตาเล็กอ๋อ
เดี๋ยวตอนเย็นเราให้เรียกเรียกน้าเล่มาชิมเดี๋ยวต้มมีต้มปลาช่อนด้วย
ฮ่าหมดแล้วเราจะหัวเราจะสะใจเลยล่ะวันนี้เลย
ฮะ
ปีหน้าพอเล่ได้กินแท้
โอ้ถ้ามันได้ออกพร้อมกันนี่น้าเล่นี่พูดเออ
โอ้นั่นเลยรวยเลยล่ะ เพราะว่ามันรุ่นเดียวกันไง
อ่า แต่ต้นใหญ่ของน้าเล่มันอยู่ทำไมไม่ออกเนาะ
มันออก
มันออกแต่น้าเล่เอามือไปลูบมันเหรอ
เล่เอามือไปไอไปกวดดอกมันออกนะว่ามันจะเป็นยอด
นึกว่ามันจะเอาแตกยอดที่ไหนได้
มันเป็นดอก
ดอกเขา
นั่นเลยพ่อหูเนาะกับปีแรกอยู่
แต่อันนี้ปีก่อนเขาได้กินหรือยัง
ปีก่อนเขาก็ได้กินแล้วแต่ว่าได้กินต้นอ่าต้นต้นที่เฮาตัดเห็นไหม
อุ้ม
ต้นนั้นจะปลูกก้อนหมู
เออ ก็อยู่ในบ้านร่องหวายเลยพี่น้องเขาปลูกหลังบ้านเลยไหม
ปีแล้วเขาก็ได้กินแล้ว
ที่ที่สวนเราอ่ะดินมันเหมือนกับศรีสะเกษนะที่จะพูดทุเรียนศรีสะเกษมันเป็นดินที่เขาทำกำแพง
อ๋อมันจะมี
สมัยเชียงแสนนั่นแหละเขาเรียกดินอะไรคนเหนือห้องดิน
จะมีหินจังน้อยแต่
อ่าอย่างนั้นรสทุเรียนรสชาติดีนะ ที่สวนเราเนี่ยมันเป็นหินอย่างนั้นเลยที่ที่เขาไปทำศิลาแรงนะที่เขาไปทำกำแพงแล้วก่อพระธาตุเลยเนี่ย
พอดี พอดีแหละเยอะๆจะทันเขาจะแบบปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อไม่เลี้ยงบอลมาเดี๋ยวว่าไม่เลี้ยงบอล
เดือนหน้านี่ละเขาจองโตเธอแล้วเดือนนึง
ฮะ จองตัวลงเดือนเดือนเลยบ่
เออเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไตนะมาสัน
เปลี่ยนตับแล้วไม่ให้นี่เด้อ
พอดีตอนเทศสัญญกรรมเยอะ
เออ
ตาเปลี่ยนไตแล้วเรียนว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนตับให้น้ำแน่ไฟพาไปเที่ยวเป็นเดือนนี่
จองตัวหนึ่งเดือนได้ไหม
โอ้โห
จะมาเดือนหน้านี้
จองตัวเป็นเดือนก็พูดแล้ว
เขาเขาจะไปสลองอันที่นั่นน้ำเด้เขาซื้อที่อยู่ทางอัน
ที่อะไร
อ่าสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดนั่น ซื้อสามไร่เขากำลังจะไปเฮ็ดบ้านหน่อยค่อยละ แต่
นี่เจ้าของเด็กกับมารยารีสอร์ทครับของน้องบอลเฮ็ดอย่างกันเนาะบัดทีนี้
เฮ็ดหม่องขายลาบ
โอ้สิเปิดร้านขายลาบอีกบ่
สุ่ม แม่นี่สุ่ม
มีที่พักอยู่นี่กี่กี่หลังกันเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังกันนะ
มีรายเดือนรายวันนะคะ
มีรายเดือนรายวันครับมาริยารีสอร์ท
เอฟ ซี มาเที่ยวหาลุงเด่นบ่
อืม
บ่มีหมุงพักอะมาพักได้
คราวนี้เป็นเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ครับ ห้องสะอาดสะอาดเจ้าของเขาเป็นคนสะอาด
อ่า
โอ้พี่น้องดูท้องฟ้าวันนี้
วันนี้จังน้อยปลูกเขานี่ก็งามนำกัน
สวยๆ <coughs> โอ้ยสวยๆเออ
ธรรมชาติ
อีกหน่อยก็เขียวแล้วครับแถวนี้ <coughs> โอ้ย
กินทุเรียนแล้วแห้ง
อีกหน่อยก็เขียวแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวรอตาเล่มาชิมพี่น้องเราจะทานมาชิมหน่อยสิทุเรียนเอ่อ
ปลาลองหวาย
มันลองหวานมันเป็นยังไงรสชาติมันละมุนละไมนะ
ทุเรียนเวียงเชียงรุ้งอย่างนี้เนาะทุเรียน
แหม
เวียงเชียงรุ้งเออ
เขาทางไว้ใกล้ๆบ้านเราแต่บ้านเราไม่มีที่เหลือให้ปลูกอ่ะนอกนอกจากจะไปปลูกที่สวน
เดี๋ยวเอาไปปลูกที่
บ้านลุงเด่นต่อเติมจนไม่เหลือ จะ
ไม่เราปลูกที่บ้านเราปลูกที่บ้านข้างๆกำแพงตรงตรงตรงขอบยายผันได้ไหม
ไม่มีดินเลย
สักสองต้นแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราเอาไปปลูกที่
มันต้องปลูกห่างจากรั้วสามเมตรขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าไปปลูกใกล้รั้วได้หน่อยมันโตขึ้นโตขึ้นเธอไม่เห็นเหรอที่จันทบุรีอ่ะ
อืมแต่ตอน
ทุเรียนเมืองจันทร์มันต้นมันสูงขนาดไหนมันใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะได้ตัดบ้านเขาถิ่มเนาะ
เออ
เขาจะได้รื้อบ้าน
อย่างน้อยก็สามสี่เมตรออกจากกำแพงมาถึงจะเพราะว่าปีสองสามปีแรกมันก็นี่อยู่แหละ พอห้าปีสิบปีเข้าไปถ้าไม่ตายก่อนนะมันก็ มันก็จะไปทำรั้วเขาพังหรือว่า
แต่เออ
ยื่นไปบ้านเขา
เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ย ถ้ามันโตแล้วมันก็ยังตายอะเนาะพี่แม่ที่พี่แมวว่าเนาะขนาดหลายปีมันก็ล้มตายเนาะ
อืม
ถ้าเราดูแล
เมื่อวานพาไปดูที่สวนเราดิลมแรงมาต้นมะพร้าวกับ ต้นมะพร้าวกับต้นมังคุดพี่อ่ะ
ไปเลยเหรอ
เออแรงขนาดไหนไม่รู้ขนาดต้นต้นไม้สองต้นอ่ะล้มพร้อมกันเลย มะพร้าวแบบ ถอนรากกันมาเลยอ่ะ
อืม
ดีกำแพงยังอยู่
แต่เราติดใจอ่ะอร่อยดีเนาะหวาน
ไปพี่น้องอ่ะไปละเดี๋ยวไปทำงานแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นนี้พามาชิมนะครับพี่น้องสำหรับทุเรียน พากันดูจะจะเออแต่ไม่รู้มันจะสุกหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมีดกรีดดู
ต้องเฉาะก่อน
อืมไปไปไปละโอ้ผ่านมาสองวันพี่น้องเสียงได้แล้วครับ มาชิมดูทุเรียนเชียงรายเด้อ หมอนทองลูกนี้สี่ร้อยแต่ว่า ทุเรียนปีแรกเปลือกมันก็หนาเป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง วันนี้ ถุงมือพ่อค้าทุเรียนพี่น้องดู <laughs> นี่ อ่ะลองมาเฉาะดู จะแกะเลยไหมผู้จัดการหรือว่า
แกะเลย
มั่นใจนะ
บ่สุกก็ไปทอด
หืม ไม่เฉาะดูหน่อยเลย
ไม่สุกก็เอาไปทอดเลย
ใครจะไปกินทอดทุเรียน
เอ้าเขาขายกันเต็มอยู่ไม่เคยกินเหรอ
กินแต่ไม่อยาก กินทุเรียนทอดเลยจะอร่อยอ่ะ เขาทำยังไงอุ๊ย
อืมนั่นแหละ
คนขายทุเรียนนี่เขาเก่งนะแป๊บแป๊บแป๊บเดียว
ต้องฝึกทำเดี๋ยวไปช่วยยายปอก
<laughs>
เดี๋ยวไปช่วยตะเล่
อู้มันยังไม่สุกจริงอ่ะจริงๆเราน่าจะเฉาะดูก่อนเนาะ ดูเหมือนแบบ ยวงมันยังเขียวขาวอยู่เลยอ่ะเธอ
นะบ่
อ่ะ
อืมลองเบิ่งลองเบิ่ง
ดู มาแล้วไอ้เข้ไอ้ขวาง
<laughs> ปีแรกมันเป็นจั่งซี้นะ ว้าวเหลืองอยู่เด
แข็งมากเออยังไม่สุกอ่ะ
้
แต่ผู้จัดการเขาใจร้อนเนาะ มันยังไม่มีกลิ่นอะไรเลย นั่นจะ ไปจุดเตาเลย
<laughs> ทอดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เลยเขาบ่ได้พาไล่นั่นเนาะ
กินทุเรียนดิบเลยพี่น้องเนอะมาดูมาดูเปลือกแล้วมาดูคุณภาพของทุเรียนที่เชียงราย เปิดมาจะเป็นยังไง โอ้เปลือกหนามาก มันเป็นทุเรียนปีแรกครับพี่น้องแต่ว่าภู
มันเหลืองสวยเนาะ
เหลืองสีสวยเลย กรอบดีนะ คนใต้เขาเอาไปแกงเหรอ
แกงแกงส้ม แกงใส่หมู ก็น่าจะอร่อยนะ
ไม่มีไม่มีกลิ่น
แต่วันนั้นที่ของยายน้อยอร่อยนะ
อืม เราอาจจะไม่มีประสบการณ์ดูว่าลูกไหนมันสุกหรือไม่สุก มันแก่หรือไม่แก่
เจ้าแล้วเจ้าของเออเจ้าของสวนแห่งเอิญว่ามาเอาเลยมาเอาเลยเนาะ
แต่มันนี่นะ
แต่เปลือกมันก็
ถ้ามันสุกมาอร่อยมากเลยเนี่ย
เปลือกมันนานนิดหน่อยเนาะ
อืม
อีกสักสองสามรุ่นน่าจะโอเคเลยเนี่ย เอาไปทอด
เอาไปเอาไปคืนใช่ไหม
<laughs>
ไม่น้อยไม่สุก
นี่ไงมันเหลืออยู่
ก็อร่อยดีอีกแบบนะ
มันมันดีนะ
กินแทนข้าวเลย
มันกินอะไร มันกินอะไรเนี่ย ใจร้อนอ่ะ
ใครใจร้อน
ใครไม่รู้
เอาเอาอันนี้ไหมอันนี้ที่เราสอดูมันมาสุกนะเอาเราจะกินอันนี้ไหมหรือว่าเก็บไว้ก่อน
กินเลยอย่ามันจะเน่า
แล้วปอก
อุ้ยอย่าอย่าพวกนี้ก็จะเน่าไปหมดสิลุงเด่นไม่เอา มันจะเน่าไหม หรือว่าเฮาปาดจังใดวะเฮาเฮ็ดจังใดจังเฮาจังสิได้กิน มันมันก็สิเน่าเด้มันเหลวมันเลมเหรอ รู้จักเลมไหม
ไม่รู้เหมือนกัน วันนั้นไปเสาะดูอ่ะเหมือนมันจะสุกแล้วไง ปอกยังไงดีเธอ ไม่ได้หรอกเนาะ
มันต้องปาดอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้แบบนี้แหละที่ส่งมาให้ย่าที่
<laughs> ยากอะ
ซื้อทุเรียนมาจากจังหวัดตราดอร่อยมากเลยก็เลยบอกย่ามาถึงแล้วให้ปาดอย่างนี้นะปาดอย่างนี้นะแล้วปาดอย่างนี้นะแล้วแกดูนะ เขาเอากันมารุมกันสามคนเลย มาถึงเอาค้อนเอามีดอิโต้เอาอะไรมาปุ๊บปุ๊บแค่อย่างนี้แหละ
ไม่ได้กินเลย
ก็เก็บไว้สองวันมันก็เน่าไปเลยมันเนี่ยเพราะมัน
อืม มันถูกอากาศแล้วเนอะ
มันรับความเสียหาย ก็คือ ยืนยันว่าที่เชียงรายออกลูกแล้วครับอ่าที่ที่ ที่ศรีสะเกษนี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟเนาะบ้านเราเป็นทุเรียนอะไรดี
แกงเชียงรุ้ง
ทุเรียนดอยพระบาทนะ
อืม
คล้ายๆภูเขาไฟเหมือนกันนะแถวเนี้ย ก็ถือว่าโอเค
ทุเรียนนนสันคือ
อืม ทุเรียนนนสังกือเหรอ
อืม
อืม เหมาะแต่ว่าฟังเสียงมันมันสูงแล้วเนาะมันมันดังตุบตุบตุบเลย
<laughs> อืม
นะ
มันก็หลวมแล้วเนาะ
มันหลวมมันอะ ตัวควัดมันยังนี่เลยเห็นไหม ก็ ถือว่าเชียงเวียงเชียงรุ้งก็ปลูกได้ครับพี่น้อง
อ่ะอีกสักสองวัน หรือว่าวันหนึ่ง
อ่าแต่ว่าพี่ว่ามันเน่าก่อน
ทำยังไงอ่ะ
ลองสังเกตอาการดูด้วยกันเนาะเรือไปทอดไหมเรือเราไปแกงไหมเย็นเนี้ย
เออเราไปแกงดีกว่าลุงเด่น
แกงใส่อะไรเดีย
แกงใส่หมูเหมือนแกงแกงส้มอ่ะพริกแกงส้มใช่ค่ะ
พริกแกงใต้นะ แกงพะแนงใส่กะทิอย่างงี้ไม่เอาไหม
หนูเห็นเขาแกงเหมือนแกงส้มแกงผักบุ้งอ่ะ
อ๋อแกงส้มไปซ่านะ
ใช่ใช่
อ๋อได้ได้แกงตอนเย็นนี้เดี๋ยวไปแกงทุเรียนกิน
หนูดูในคลิปอ่ะ
เออเดี๋ยวไปแกงทุเรียนแกงส้มแป๊ะซะใส่ปลาช่อนไหมล่ะ ใส่หมู
เขาใส่หมู
เดี๋ยวได้เดี๋ยวแวะซื้อหมูนะเดี๋ยวตอนเย็นนี้แกงทุเรียนด้วยกันพี่น้องเราติดตามครับพี่น้องตามหาทุเรียน
ใส่ปลามันจะค่ะ
อี พี สองไม่ใช่ ขับรถมามาเจอนี่ว่ะ
ขับรถมาเจอ น่ารักอะอยากได้เลยลุงเด่น
เอาไปให้เอาไปให้จอนเอาไปให้จอนติดเอเนาะ
มันเหมือนรถคันเก่าเราไหม มันเหมือนรถคันเก่าสีขาวลุงเด่นเลยอะ
โอ้ขายเท่าไหร่เนี่ย
ไปดูไปดู
โอ้เจ้าของบ้านมีรถเบนซ์ด้วย
อุ้ยข้างในก็สวย
เจ้าของบ้านเขามีรถเบนซ์ด้วยเหรอ
ข้างในก็สวยแล้วเขาเล่นรถเก่าอ่ะน่ารักอ่ะมาจากลำพูน อู้ อ่ะเข้าสวนลุงเด่น
เปิดพูลวิลล่าแล้วก็เอารถรับส่งคนไปเที่ยว
เที่ยวไหนอะเที่ยวน้ำตกเที่ยวน้ำกก
เที่ยวสวนบ้านเราไง เดี๋ยวเอาไปให้จอนขายเท่าไหร่เนี่ย
เออ ต่อรองได้
รถชื่อ เอ็ม เองครับเจ้าของขายเอง เอ็ม ต่อรองราคาได้
เบอร์โทรอะไรอ่ะ
เอ็มเอ็ม เอ็ม ขายเท่าไหร่มันต่อภาษีได้เลยเนี่ย พ่อค้ารถเก่านี่มานี่เลยดูรถเป็น ขอดูรถกันเด้อ ข้างหน้ามันก็สวยนะเนี่ย โอ้เครื่อง เครื่องดีเซล เครื่องดีเซลด้วย สภาพก็ พอใช้เพราะว่ามันก็แต่เครื่องมันแห้งดีนะ
หลายปีแล้วนะ
คอมแอร์ไม่มี รถมันต้องไปติดแอร์
ฮะ พี่น่ารักดีอะอยากได้
สวยอยู่ พวงมาลัยเพาเยอร์
ถ้าเราไปทำเป็นสีขาวได้ไหมลุงเด่น
โอ้ยสีนี้แหละสวยแล้ว
สีเหลืองได้เหรอ โทรไปถามเอาเบอร์โทรที่ไหนอะ
เนี่ยเบอร์โทรเนี่ยศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามสี่ไม่ได้ไม่ได้เอามือถือน้องรถมา เออใครอยากได้จดเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูในรถเท่าไหร่นะ เขาบอกเอ็มต่อรองราคาได้
เบาะอะไรก็สวย
เออบอกเขาไปหุ้มใหม่
อ่า
เอาไปอันนี้ใหม่ข้างหน้ามา
เราก็ทำไม่เยอะหรอกถ้าพูดถึงนะเนาะ
ถ้าเอาไปใส่ยางบ้างดีนะเธอเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่านี่เป็น โตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่สี่ขอ เนี่ย มีสี่ขอ
หนูไม่แต่งงี้หนูจะไปใส่ล้อต่ำๆแล้วหนูจะขับ
โอ้ต้อง
เล่น
ต้องไปยกสูงจะสวย
อืม
อย่างอย่างนี้ก็พอดีแล้วแต่ถ้าเอาไปนามันต้องเอาสูงไง ไม่ใช่มันต้องใส่ยางบ้าง
นี่ขับไปส่งปองคุณนี่แหละ สามหมื่นห้า
เดี๋ยวลอง ลองถามดูก่อน น่าจะปีสองสี่หรือสองห้านี่แหละ หรือว่าสองหกไม่ไม่ถึงสองหกมั้ง
แต่เขาเขาน่ะเขาเขาน่าจะตั้งไว้สูง
สองสี่สองห้าแหละ สวัสดีครับน้องเอ็ม
ครับ
อ่ารถรถโตโยต้าสีเหลืองเนี่ยครับปีตั้งมาตั้งไหนนะครับ
ตั้งไปหกหกหมื่นด้วยครับหกหมื่นก็หา
ตั้งไปหกหมื่นหน่อรถปียังครับนี่สองสี่สองห้า
ถ้าปีสองสี่มันเป็นตัว ไอเอ็นนะแต่แต่ว่ามันลงเครื่องอันฝาเหลี่ยมไว้ แต่ว่าแจ้งลงเลขคนละ
ครับแต่ว่าตั้งไปหกหมื่นครับเนาะ
แม่ครับแม่ครับ
ภาษีเต็ม มันมีแบบราคา แอ ต่อนะกับปากกาต่อเนาะ
เออมันมีจอดตอนไหนให้เห็นแหมแหมแหมนัดนะแต่ว่ามันจะเป็นไฟเนสนะ
ครับแต่ว่ากันอาจจะชอบกันสีเหลืองนี่มากกว่า
อ๋อพวกเครื่องดีแน่นเกียร์ดีหมดแล้วครับวิ่งดีครับแต่
ครับ อ่าวิ่งดีวิ่งสวย
พี่ลองเปิดพอลองเข้าออกมาได้หรอครับมีคนอยู่ในบ้านนะครับ
ผมผมไปเปิด
ลองแล้วใช่ไหม
ผมผมไปดูแล้วครับผมดูแล้วผมเห็นสภาพเครื่องแล้วเครื่องก็แห้งดีอยู่
แม่นแม่นแม่น
เครื่องเครื่องแห้งดี
เขาต้องจะหายมาครับเออไม่ใช่เขาต้องหลับปูนมากันอ่ะ
อ๋อ ไอ้กระจับมาขายไปเนาะ
ฮะ
พี่พี่กระจับมาจับมาขายไปครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ซื้อมาได้เป็นปีแล้วครับ
ครับครับ มีแบบมีราคาแบบเน็ตๆก็ครับ
ถูกกว่านี้มีแล้วกันครับพี่ขายไปหมดแล้ว
อ๋ออันอันนี้คือราคาเน็ตๆแล้วเนาะหกหมื่นเนาะ
ครับ
ได้ได้หกหมื่นเดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวบนเป็นเป็นสนใจเดี๋ยวผมลองงูกันพอกันเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับพี่ได้
ไอ้ขอบคุณครับน้องเอ็มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่ครับ ครับครับ
มันแต่ที่จริงที่จริงมันก็ไม่แพงนะหกหมื่นอะรถซื้อฮอนด้าเวฟก็ห้าหมื่น
เออใช่ซื้อรถมอไซค์
ห้าหมื่นห้าแล้วนะ
ซื้อมอไซค์เดี๋ยวนี้ห้าหกเจ็ดหมื่นแล้ว
อืม แต่ไอไอตัวนี้เครื่องมันแห้งด้วยแต่เครื่องไม่เสียหรอกรุ่นเนี้ย ขี่ยังไงก็ขี่ไม่เสียหรอก
รู้ ไม่เรา
เป็นเป็นเครื่องดีเซล
ถ้าเราไปแต่งอีกเราก็จะหมดเยอะอีกเด้
จริงๆที่ว่าแต่ง
สักห้า
แต่งประมาณเนี้ยไม่ต้องแต่งหรอก
สักห้าหมื่นได้ไหมเนี่ย
นะ
สักห้าหมื่นได้ไหม
ห้าหมื่นก็น่าจะขายอยู่ แต่จริงถ้าสนใจรุ่นรถแบบเนี้ย มันมีเยอะที่ในเว็บที่เขาเขาเล่นในชมรมกันเนี่ย
ที่ไหนที่ไหนมีอีกเหรอ หนูเห็นเขาไปแต่งแล้วเขาใส่ใส่ล้อรถเหมือนรถรถ รถตับรถเต่าเก่งอะ
อันนี้ภาษีเต็มด้วยนะขี่ได้ที่ทั่วประเทศนะครับ
ล้อยังไง เนี่ยนะ
เห็นไหมสวยไหม
สวยขับรถผ่านมาสะดุดตาเลยบอกให้ลุงเด่นรีบจอดเลยอะ
สวยไหมเร็วดิ เออมันก็สวยนะเห็นไหม สี่ขออ่ะ
สภาพมันสวยมันไม่ผุไม่พังด้วย
อืมเขาทำมาแล้ว
อืม
เออสวยดี เอาไปให้จอนติดแอร์ให้ ทำคอมอีกสักทำแอร์สักหมื่นหนึ่ง
ขับไปส่งปองคุณไปโรงเรียน
เออสบาย ติดแอร์ก็เย็นสบายแล้วนะไม่ต้องเปิดกระจกแต่ว่าไม่มีแอร์เคยเราเคยมีรถรุ่นนี้ แล้วไม่มีแอร์
สีขาวอันเนาะ
โอ้
จัดงามน่ะ
ย พี่ก็ในคันนั้นพี่ก็ขายไปห้าหกหมื่นเหมือนกันนะ
เธอขายไปหกหมื่นห้า
เออหกหมื่นห้านะ
เธอขายไปหกหมื่นห้าอ่า
แต่ตอนนั้นมันเป็นอีซูซุ อีซูซุรุ่นแรกเหมือนกันครับรุ่นสีคออย่างนี้แหละสีขาว
แต่น่ารักมาก
ในรถคลาสสิกก่อนเคยเคยเล่นอยู่ ขาย
มีเสน่ห์นะเวลาขับอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นเครื่องดีเซลหรือเครื่องเบนซินน่าเป็นเครื่องเบนซินมาตอนนั้นนะ
จำไม่ได้ได้เบนซินนั่นแหละ
อ่าอ่าเครื่องเบนซินสตาร์ทดีขี่ง่ายขี่ดีเลยขายไปหกหมื่นห้านั่น เมื่อกี้ น้องคนนี้บอกถูกกว่านี้มีเหมละก้าไอ
<laughs> มันก็ใช่นั่นแหละ
แปลว่าถูกกว่านี้มันมีเหมละก้าไอแปลว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกละมั้งพี่อ่า
มันก็ไม่มีจริงๆแหละรถ
อ่า ใครมาซื้อก็ขอค่าในหน้าให้ผมด้วยนะครับสองพัน
<laughs>
บอกเจ้าของรถว่าผมผมต้องจ่ายค่าในหน้าพี่เขาสองพันนะพี่ลดได้หน่อย
โอ้หรือว่าลุงเด่นเป็นคนซื้อหนูไปหนูไปขอค่าในหน้าไหม
เออก็ได้นี่
<laughs>
พี่เธอเธอต้องบอกอย่างนี้พี่มีคนจะซื้อแล้ว เขามีเงินอยู่ห้าหมื่น เขามีเงินอยู่ห้าหมื่นสอง ถ้าพี่ขายให้หนูห้าหมื่นเนี่ยหนูจะไปเอากำไรกับเขาอีกสองพันค่ะ จะบอกอย่างนี้นะ
อืม
เขาก็อืมหรือเธอก็บอกว่าถ้าพี่จะขายเมื่อไหร่ ต้องแบบซื้อแบบอยากซื้อบ้างไม่อยากซื้อบ้าง ถ้าพี่คิดว่าอยากจะขายก็โทรหาหนูแล้วกันห้าหมื่นหนูจ่ายสดเลย หรือพี่ขับไปส่งที่เชียงรายให้หนูเลยก็ได้อย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเขาขี้เกียจ ขับมาจอดหน้าบ้าน
หรือว่าหรือว่า เอฟ ซี เขาอาจจะมีรุ่นนี้เยอะอยู่เขาอยากขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยทักมาหน่อยราคา
แต่แต่คันนี้ไม่ต้องมาทำอะไรนะพี่ดูแล้ว
เออสวยเนาะ
เออเบาะมันก็ทำให้แล้วเครื่องก็แห้งๆคอนโซลนี่เขาก็หุ้มมันนี่มาหมดแล้ว ก็คือ เสียอย่างเดียวคือต้องไปติดแอร์แค่นั้นแหละ ถ้าติดแอร์ก็คือ จบละ สวยเลย พร้อมลุย รับสาวเท่ๆชิวๆซื้อให้ปองคุณ ไม่เอาอีกละ <laughs> ซื้อ
ไม่เอาไปแต่งนะมันสวยนะ
นี่ ไอโฟน ไอโฟนต้องเดี๋ยวจะแพงกว่าตอนนั้น
อ่า
หกหมื่นเหรอไอโฟนเรายังแพงกว่าไอโฟน
แค่ ขี่ไปสวนขี่ไปอะไรมันก็แบบ
อันนั้น
ดี
ยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งมีราคามันก็ไม่ราคาไม่ตกนะมันก็อยู่ราคานี้แหละครับเพราะมันตกสู่ลงมาละ
อ่า เนาะมันก็ตกสุดๆแล้วล่ะ
อืม อ่ามันก็อยู่ราคานี้แหละซื้อไปขี่สองปีก็จะขายราคานี้แหละถ้าไม่ผุ
ถ้าเราดูแลดีๆนะ
อ่า ถ้ามันผุเราก็ต้องไปทำสีใหม่แค่นั้นแหละ แต่ว่าดูเมื่อกี้เขาทำสีดีอยู่
พา พามารวยพาดวงเฮงขึ้นข้างหลังไปเที่ยวสวน
โอ้ลายผู้อีก เออ เมื่อก่อนถ้าอายุจะเท่าเมื่อก่อนนี่อยากได้อยู่นะฮะตอนอายุยี่สิบกว่าสามสิบ ยี่สิบกว่าเนี่ยสามสิบเนี่ยยังก็ยังมีอารมณ์แบบ รถคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้แก่แล้วเหรอ
แต่ทุกวันนี้ ตอนนี้แก่แล้วอยากจะขี่มันสบายสบายแบบ อยากจะอยากจะขี่สบายแอร์เย็นๆไปนั่นแหละไม่อยากจะแบบ ไปร้อนแล้วก็ไปสาวพวงมาลัย พวงมาลัยธรรมดาอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน power ได้ปะ
ได้ถ้าเดินเอาช่างเก่งๆก็น่าจะมีอยู่เอาไปใส่พวงมาลัย power ใส่พวงมาลัย power แล้วก็ไปติดแอร์ก็จบละ
อ๋อถ้าได้ไปนี่อยากจะพาสาวๆทีมงานลุงเด่นนี่
เอาเอา
เอาไว้ไปเล่นปีใหม่
เธอต้องเอาไปให้เขาใส่หลังคา
สงกรานต์ ไม่ไซส์เยอะ
ไม่ใส่หลังคาโครงสแตนเลสเหมือนกับรถโดยสารนั่นแหละ
โอ้
แล้วก็ทำเก้าอี้ให้นั่งข้างหลังอ่ะ
โอ้ยไม่กระสิ
แล้วเธอจะให้สาวๆมานั่งหลังร้อนๆอย่างเงี้ยเหรอ
เอาจะพาไปเล่นน้ำไหม
ก็นั่นแหละอันนั้นมันก็มีหลังโอ้โหสาวๆกว่าเธอ พาไปเล่นน้ำครึ่งวันกลับมาดำปี <laughs> ไม่มีหลังคา ทำหลังคาสแตนเลส มีผ้าใบเหมือนเรือนั่นน่ะ
จบมองแล้วไม่อยากซื้อเลยลุงเด่นนี่
เออ
<laughs> ภาษาเขาอยากได้คลาสสิกมาใส่ราคาอีก
มันมีคันหนึ่งรถโดยสารวิ่งแม่จันอำเภอแม่จันวิ่งอยู่เชียงเชียงรายสีเขียวมีราคาพร้อมเลยเป็นรถโดยสารแบบ รถสองแถวเหมือนสองแถวแดงเชียงใหม่เนี่ย
อือฮึ
แต่นี่มันเป็นสีเขียวแล้วเป็นรถฮีโร่โตโยต้าด้วยกันนี่แหละแต่มันเป็นรุ่นปีใหม่กว่าสองประมาณสองหกสองเจ็ดนี่แหละ หรือน่าจะเป็นปี น่าจะเป็นปีสามหนึ่งสามสองนะน่าจะเป็นฮีโร่สองจุดสี่ห้า
อือฮึ
เขา ลุง ที่พี่ไปซื้อไม้เก่าอ่ะเขาจะขายห้าหมื่นห้า
เอ้า
เออมีแอร์ด้วยแล้วนั่น
ก็พอฟังเนี่ยเนาะ
อ่าพ่อหลวงบ้านเวียงเดิมอ่ะ
เออ
สีเขียวเป็นรถโดยสารเลยนะ เขาบอกเขากำลังจะไปยกเลิก
อ๋อการเดินเอ็ดเอ็ด
อ่า ป้าย ป้ายคนป้ายป้ายอะไรแบบป้ายรถโดยสารอ่ะแต่ว่าเครื่องมันยังแห้งแล้วมีแอร์ด้วย
ถ้าห้าหมื่นนี่ซื้อเข้าสวนได้สบายเลยเนี่ย
อ่ามีเบาะมีอะไรคือเหมือนรถโดยสารอ่ะ
ค่ะ
ก็คือสงกงสงกรานต์นั่งไปข้างหลังนี่เอากระติกแช่ไปเลยแล้วก็ แต่บ้านเราไม่มีใครเล่นน้ำอย่างนั้นเลย <laughs> เวียงเชียงรุ้งไม่มีคนเล่นน้ำ ปีใหม่แบบแบบนั้นนี่นี่อย่างเงี้ยแต่เธอเธออันนี้อีซูซูอันนี้นี่ก็แพงอยู่นี่
โอ้ยบ่เห็น
ตอนนี้นี่มันรุ่นใหม่
บ่เห็นซ้
แต่ไอ้ขีเขียวฮีโร่มีอยู่บ้านเวียงเดิมเนี่ยพี่ ที่ไป คุยกับเสียวัดนั่นอยู่จะเอาหรือไม่เอาส่งเสียวัดไปซื้อไม้เก่า คิดจะซื้อก็เอารถไปจอดที่ไหนอีก
ำแมนแมนเออจริงอะ
จะซื้อก็ไม่มีที่จอดอีก
ต้องขายออกแล้ว ขายคันไหนดีวะ
ยังไม่รู้แล้วแต่เธอ
ขายกระบะสีขาวไหมไม่ได้ขี่เลยไอ้ขาวนั่น
ก็ประกาศขายเขาจะซื้อจริงก็ไม่ขายแล้ว
เอฟ ซี มาดูหลายคน
ไม่ได้มาดูเขาทักมา
เออ จะขายจะขายไม่กล้าขายด้วยมันเสียดาย
นะก็ จะพาผู้จัดการไปเที่ยวแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปเที่ยวไหนรอติดตามพรุ่งนี้เจอ
ค่ะ
อี พี ใหม่ของการเดินทางของเราแน่นอนครับพี่น้อง
ทุเรียนยังไม่สุกเนาะ
อ่าทุเรียนยังไม่สุก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อทุเรียนสุกๆกินดีกว่าค่ะว่าได้กินนี่ว่าย่อมได้นี่
ไปละ
เดี๋ยวทุเรียนดิบนั่นก็
นี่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 แต่มันเป็นสีสีเขียวอ่ะ
อ่า นี่เหรอ
เออนี่ฮีโร่ฮีโร่ตัวนี้เลย
อ๋อ
มีราคาอย่างนี้แหละ แต่มันเป็นสีเขียววิ่งวิ่งอำเภอแม่จัน
โอ้
ไปตัวเมืองเชียงราย
แถวนี้เป็นสีเหลืองเนาะ
อ่า
รถโดยสารแถวนี้สีเหลือง
ไม่อายท่าตอน
ค่ะ
ถ้าถ้าดอยสุเทพเป็นสีแดง
เชียงเชียงรุ้งก็สีแดง ปะไปละไปหาซื้อทุเรียนกิน
เออ ไปไปละเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปไหนเราติดตามพี่น้องนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับเดี๋ยวกลับมาไม่แน่ไปเอานะ
ค่ะ สวัสดี ไปเอาอะไร เขาขายไปแล้ว
ถ้าเขาขายพี่สี่หมื่นห้าพี่เอาเลยอะ
เขาขายแล้วล่ะป่านนี้
ไม่ถ้าสี่หมื่นห้านี่เอาอยู่นะ
จ้าไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
นะ
มาลุ้นกันว่าน้องฝ้ายจะได้ไหม อยากได้จริงๆนะเนี่ย ห้าหมื่นนี่ต่อเนาะคุณเด่นเนาะ
ห้าหมื่นน่าจะขายอยู่
อ่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณเอฟซี
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ